โดยภายในงานบุญพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิที่พักสงฆ์เขาชะเมาแดนธรรม ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลก จังหวัดระยอง มีคณะศรัทธาสาธุชนจากหลายอำเภอในจังหวัดระยองและใกล้เคียงมาร่วมทอดผ้าป่า ซึ่งได้อัญเชิญผ้าไตรเดินเวียนประทักษิณรอบอาคารปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยคณะประธานรองและประธานผ้าป่า น้อมอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่เปี่ยมล้นในบุญกุศล เป็นการทอดผ้าป่าที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของผู้มีบุญที่ตั้งใจมาร่วมสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา สำหรับท่านประธานผ้าป่าคือ ทันตแพทย์ไพโรจน์และดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล และโอกาสนี้อาจารย์ปริศนาบุญจิตสิทธิศักดิ์ ผู้ได้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีราชาชลบุรี ได้กล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ประธานผ้าป่าคือทันตแพทย์ไพโรจน์และดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล จะได้กล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยกัลยาณมิตรมนตรีธนาพร และกัลยาณมิตรนงยาวงามชวีได้กล่าวคำถวายอุปกรณ์ก่อสร้างกุฏิ กัลยาณมิตรธงชัยมุลิ และกัลยาณมิตรเอกชัยจีนนคร ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กัลยาณมิตรประทีปพานทอง และกัลยาณมิตรพัชรินทร์ปิ่นศรีวราภรณ์ นำกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ กัลยาณมิตรอรัญญาชีวาวัฒนานนท์ และเด็กหญิงสิริยากรปฐมถากูล นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรสมลักษณ์วงไทย และกัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์ชีวาวัฒนานนท์ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าและคณะประธานรอง ได้น้อมถวายปัจจัยสมทบทอดผ้าป่า เพื่อสร้างกุฏิที่พักสงฆ์แด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่คณะศรัทธาสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายบริวารผ้าป่า แด่ท่านประธานสงฆ์ เป็นภาพพลังสามัคคีบุญของเหล่าพุทธศาสนิกชน และโอกาสนี้พระมหานิกรสุทธปสันโน ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาตอนหนึ่งว่า เราเกิดมาในยุคนี้ถือว่าโชคดีมาก ได้มาเจอหลวงพ่อธรรมชโย ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบารมีของลูกๆ ในที่นี้ทุกท่านยังได้ทุ่มเทสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่น่าอนุโมทนาบุญอย่างยิ่ง สำหรับกิจกรรมภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมพิธีมุทิตาและถวายทุนการศึกษา ผู้สอบผ่านเปรียญธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ ส่วนทันตแพทย์ไพโรจน์ตันติเวชวุฒิกุล เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในโอกาสนี้พระมหานิกรสุทธปสันโน ประธานสงฆ์เขาชะเมาแดนธรรม ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลก ได้ถวายธูปเทียนแพและระเบียบดอกไม้ แด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งกล่าวรายงาน จากนั้นเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ โดยสามเณรผู้สอบผ่านเปรียญธรรมประโยคหก คือสามเณรภูวดลแสงอรุณ ซึ่งได้กล่าวว่าการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพียงแค่การสร้างอาคารสถานที่เท่านั้น หากแต่เป็นการสร้างสถานที่ให้ใจได้พัก สร้างสถานที่ให้ธรรมะได้อย่างรากลึก และการสร้างสถานที่ที่เป็นการให้โอกาสให้เราได้เรียนรู้ลึก ไม่ใช่รู้ตามกันมา สามเณรหลายรูปที่มาจากสถานที่แห่งนี้สอบได้ทั้งประโยคหนึ่งสองถึงประโยคหก เพราะมีสถานที่เอื้อและมีครูผู้สอน ศูนย์แห่งนี้เป็นทั้งสถานที่ปฏิบัติธรรม จัดกิจกรรมบวช เป็นสถานที่ส่งต่อธรรมะจากรุ่นสู่รุ่น จึงอนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างศูนย์แห่งนี้ และได้สนับสนุนสามเณรให้ได้ศึกษาธรรมจนสอบได้เปรียญธรรม หลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกได้มอบทุนการศึกษาให้สามเณรภูวดลแสงอรุณ และสามเณรวัชระแสงเนียม ผู้สอบผ่านเปรียญธรรมหกประโยค รวมทั้งสามเณรที่สอบผ่านรวม ยี่สิบสี่ รูป ที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จสร้างความภาคภูมิใจมาให้กับผู้ปกครองญาติโยมทุกๆท่านในที่นี้ พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่ารวมถึงท่านเจ้าภาพ และศรัทธาสาธุชนได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณพระพรหมดิลก ในการนี้พระเดชพระคุณพระพรหมดิลกได้กล่าวให้โอวาทตอนหนึ่งว่า วันนี้รู้สึกดีใจและขอชื่นชม ชมเชยกับลูกเณรทุกรูปที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดระยอง สอบผ่านเปรียญธรรมหกประโยค และทุกรูปที่สอบผ่านเปรียญธรรมและนักธรรม แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของสามเณรทุกรูป ได้นำความภาคภูมิใจมายังผู้ปกครองญาติโยม และผู้สนับสนุนการศึกษาของสามเณรมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมได้ร่วมถวาย เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เราได้ร่วมสร้างศาสนทายาท รวมทั้งมีส่วนในการปลูกฝังสามเณร ได้สร้างสิ่งสำคัญเป็นการนำมาซึ่งความปิติยินดีค่ะ
การที่ได้มาเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างกุฏิสงฆ์นี้ ก็เพราะเล็งเห็นว่าที่พักที่อาศัยของพระสงฆ์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าถ้าที่พักไม่มีแล้ว พระสงฆ์จะมาอยู่ครบห้ารูปก็เป็นไปได้ยาก โอกาสที่สถานที่นี้เขาชะเมาแดนธรรมจะรับกฐินก็เป็นเรื่องยาก แล้วก็ถ้ามีเสนาสนะมีกุฏิที่พักที่บังแดดบังฝน พระก็จะมีความอบอุ่น มีความสบายขึ้น แล้วก็มีที่พักอาศัยอย่างสะดวกสบายได้ศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรม วันนี้ก็ได้มุทิตาสามเณรที่เขาชะเมาแดนธรรมได้สร้างขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว มีถึงปริญญาหก สองรูป มีปริญญาห้า ปริญญาสี่ ปริญญาสาม ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็พวกเราทุกคนตั้งแต่มาเขาชะเมาแดนธรรม ตั้งแต่ตอกเสาเข็มต้นแรก จนถึงทุกวันนี้ก็เห็นว่าในอนาคตก็คงจะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ และสามเณรที่จบปทหกอีกสามปี ก็มีโอกาสจะจบปทเก้าและเป็นนาคหลวงแล้วก็ได้มาเป็นพระมาประจำที่เขาชะเมาแดนธรรมนะครับ ก็น่าจะยินดีกับเขาชะเมาแดนธรรมด้วยที่ได้สร้างศาสนทายาทขึ้นมา
ค่ะดิฉันก็เป็นปลื้มทุกครั้งนะคะที่ได้ตามคุณหมอมาทำบุญณที่แห่งนี้เราเริ่มต้นจากผืนแผ่นดินที่ไม่มีอะไรได้มากลั่นแผ่นดินได้มาตอกเสาเข็ม แล้วก็ในวันนี้ได้เห็นความปลื้มมากๆที่เห็นสามเณรที่พวกเราตั้งใจนะคะดูแลสามเณรในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เห็นว่าท่านได้ผ่านเปรียญธรรมหกนะคะพวกเราก็ได้มุทิตาจิตนะคะแล้วก็ปลื้มใจปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาชะเมาแดนธรรมแห่งนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งที่ได้ผลิตพระเณรนะคะซึ่งจะได้สืบต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำให้ศาสนายั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะคะ
ตั้งใจอยากจะมาร่วมบุญนี้หลายวันแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มาสมปรารถนาเลยค่ะ การทำบุญในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นการสืบทอดพระศาสนา เพราะว่าในขณะนี้เราจะทราบว่าพระพุทธศาสนาเราเนี่ยก็อาจจะได้สั่นไหวไปบ้างนะคะ สาธุชนอาจจะ แผ่วเบาไปบ้าง แต่คิดว่า บุญ ก็จะต้องเกิดกับผู้มีบุญค่ะ ผู้มีบุญก็จะต้องยิ่งเข้มแข็งขึ้นไปอีก เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราต้องมีหน้าที่ในการปกป้องพระศาสนานะคะ เราต้องยิ่งแข็งแรง เราต้องยิ่งเข้มแข็ง เราต้องยิ่งให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ สำหรับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้นะคะ เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง มีผู้มีบุญในท้องที่เนี่ยนะคะ ก็มีความเข้มแข็งมาก ปลื้มปิติค่ะ มาเห็นตอนเช้านี่โอ้สะพรั่งเลยค่ะ ทั้งผู้มีบุญทั้งหลายนะคะ ก็คิดว่า ในแดนธรรมแห่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นกำลังที่สำคัญของ พระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ